อะไรครับ
นิตยสารครับ
นิตยสาร นิตยสารเป็นไงนิตยสารเว็บอะไรนะเว็บอะไรนะนิตยสาร
ซินครีเอทีฟ
.com เข้าแล้วเป็นไงตอนนี้
ปิดปรับปรุง
ปิดปรับปรุงเมื่อไหร่เปิดครับ
ปิดมาจะปีนึงแล้ว
ปิด ถาวรแล้วมั้งเนี่ย ปิดปรับปรุง1 ปี เปิดจะเปิดใกล้จะเปิดยังมีแฟนจะเปิด
แพลนจะเปิดเดือนหน้าเดือนหน้าเดือนหน้า
เดือนหน้านะเอาจริงๆนะเดือนหน้าเปิดนะไม่ไปอีกปีหนึ่งข้างหน้า
จริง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  ไม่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 
โอเคท่าน
เสียตังค์มาเยอะแล้ว
<laughs> ไม่มีรายได้ อ่ะมันเป็นเรื่องราวของอะไรซินครีเอทีฟนิตยสาร
รอดูก่อน
อ๋อรอนะน้องรอ รอ อะไรครับเนี่ย
พูดถึงซินครีเอทีฟในส่วนของตัวซินครีเอทีฟที่ทำเนี่ย ก็จะทำนิตยสารที่ชื่อว่าซินโพเอต เป็น e-mag ก็คือลักษณะของเพจคลิปนะครับ
อ๋อแปลว่าเปิดบนเว็บได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
เปิดเว็บปุ๊บอ่านบนเว็บ
อ่าฮะ ไม่ต้องโหลดมา
อ๋อ มี ไลน์
ไม่ไลน์เมื่อทำเสร็จ
ไลน์เมื่อทำเสร็จ ไม่ใช่รายเดือนแล้วใช่ไหม
ก็เดือนเดียวทำไม่เสร็จ
อ๋อเดือนเดียวทำไม่เสร็จก็เลยต้องไลน์ทำเมื่อทำเสร็จ ดีจังเลย โอ้มีวูบวูบวาบด้วย เท่เหลือเกิน เดี๋ยวเดือนหน้าออกใช่ไหม
ใช่เดือนหน้า
มันจะมี โดยรวมเนื้อหาเป็นยังไง
รอต่อรอต่อ
รอต่ออีกแล้ว รออีกแล้ว ซินโพเอต ซินโพเอตโพเอตแปลว่าอะไรครับเนี่ย ตายโพเอต โพเอต กวีอ่ะโพเอตแปลว่ากวี เกี่ยวกับอะไรอ่ะไม่รู้ฮะอะไรนะ มันเกี่ยวกับอะไร
อ่ะ ซินโพเอตมันจะในหนังสือเนี่ยจะเกี่ยวกับพวก เรื่องสั้น
เรื่องสั้นอ๋อ
นิยายหรือว่าการนำคำพูดคำหนึ่งมาตีความหมายในหลายมุมมอง
อ๋อเป็นพวกแนวปรัชญา
ประมาณนั้น
อ๋อมันจะเป็นเขาเรียกอะไรนามธรรมใช่เกี่ยวป่ะไม่เกี่ยวใช่ไหม อ๋อในเล่มเล่มหนึ่งมันก็จะมีเกี่ยวกับพวกอย่างที่บอกไปเรื่องบทกวีบทกลอนใช่ไหมเป็นคำพูดคำเพิดไป มี มันเป็นแนวแบบนี้ทั้งเล่มใช่ไหมหรือมีอย่างอื่นอีก
อย่างอื่นคือยังไง
อย่างอื่นนอกจากบทกวีบทกลอนมีอีกไหม ปิ๊ง ไม่ตอบ มีอะไรมั่งในเล่ม
รอ
รออีกแล้ว โอ้ รอทั้งวัน อ้าวตอบว่าไม่มีด้วย คอนเซปต์ชัดๆมีเปล่า
ชัดเจนสำหรับทุกเล่มเลยมันจะไม่มีแต่ว่าในแต่ละเล่มเนี่ยจะกำหนดคำออกมาหนึ่งคำแล้ว
อ๋อ เหมือนว่าเล่มนี้คำว่า แมว เล่มนี้คำว่าแมวในเล่มก็จะเป็นการพูดเกี่ยวกับเป็นมุมมองของแมว
ว่าแต่ละคนเนี่ยมองคำว่าแมวหมายถึงอะไร
อ๋อเช่นมองเป็นคำด่าไอ้แมวโอ้ยไอ้แมวหรือมองเป็นชื่อเพื่อนเพื่อนสนิทของเราชื่อแมว
ชื่อแม่เพื่อนอย่างเงี้ย
ชื่อแม่เพื่อน ชื่อแม่เพื่อนด้วย แล้วเล่มบอกแง้มได้ไหมว่าเล่มต่อไปนี้จะเป็นคำว่าอะไร
รอ
รออีกแล้วโอ้ รออะไรกันนักหนา การที่จะลงในเล่มนั้นมันก็จะเป็นคำคำหนึ่งแต่มันจะต่างมุมมองกันไป ฮะ บอกให้รอ ไม่ทำอย่างนี้เอาพูดเลยดีกว่าพูดเลยมันคำหน้าไอ้เล่มหน้าเป็นคำว่า
เล่มครับเล่มแรกครับเป็นคำว่า intro
intro intro แต่ละคนก็จะมองคำว่า intro ต่างกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นคำว่า intro intro อาจจะเป็น intro เพลง นะครับกลองแต่ละเพลงก็จะมี intro ต่างกันไป แล้วนี่มอง intro มองยังไงมองไง intro
มองว่าเป็นการเริ่มต้น
โอ้โห ผม การเริ่มต้นของ Sin Creative ก็ได้เริ่มต้นมา1 ปีแล้วก็ปิดปรับปรุงไป1 ปีเต็มๆ เปิดเดือนหน้าพอลองเปิดเว็บดูมันก็ขึ้นปิดปรับปรุงอีกปีนึง แล้วเมื่อไหร่จะเปิดมันก็ต้องรอนะครับเดือนหน้าอันนี้ ถ้าเปิดจริงนะเดือนหน้านะ
จริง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 
จริงๆนะ
จริง
ปีที่แล้วมันก็พูดอย่างเงี้ย แหมมันพูดจริงๆจริงๆ เป็นเรื่องราวของนิตยสาร Toss Your Brain Toss Your Brain คืออะไรครับ
ก็หมายถึงทุกๆคนครับ
ทุกๆคนมันทำไมครับ
ก็อย่างที่บอกว่าเราใช้คำสมมติเรามีเล่มแรกนะครับคำว่า intro
ครับ ครับ
เราก็จะลักษณะเหมือนเปิดให้คนทั่วไปเนี่ยได้มาร่วมแสดงความคิดเห็นว่า intro ในมุมมองของคุณเนี่ยหมายถึงอะไร
อ๋อ หมายถึงว่าทุกคนก็มีส่วนร่วมกับเล่มนี้ได้ด้วยใช่ไหม
ครับ
อ๋อส่งบทความเข้าไปได้ด้วย
ก็เหมือนว่า ส่งบทความได้ด้วยแล้วก็เหมือนแจ้งเข้ามาว่าคิดว่า intro เนี่ยหมายถึงอะไรในมุมมอง
อ๋อคือเป็นได้ทั้งผู้อ่านแล้วก็ผู้ผลิตใน
อ่า
เล่มเดียวกัน
ใช่
เท่เหลือเกิน แล้วก็เป็นมันจะเป็นไงก็ต้องมีการคัดเลือกใช่ไหมไม่ใช่ทุกบทความ
ครับครับครับ
ทุกบทความเขียนมานี่ไม่ได้ลงมันต้องมีการกลั่นกรองใครกลั่นกรองครับ
อ่าใช่ กันเองกันเอง
กลั่นเองกับมือเยี่ยมนะครับเป็นผลงาน homemade เออ นี่วาดเองไม่ <laughs> สมอง
ครับ
ยังกับก้อน
อันนี้เป็นตัวอย่างของคอลัมน์
ว่าเล่มเล่มหนึ่งมีอะไรมั่ง
อ่าใช่
เล่มเล่มหนึ่งมีแกลเลอรี่ภาพถ่าย อ๋อแต่ทั้งหมดนี้มันก็จะเกี่ยวกับไอ้คำคำหนึ่งใช่ไหมของเล่มนั้น
อ่าใช่
เช่นสมมุติ intro ใช่ไหมแกลเลอรี่ภาพถ่าย
ใช่
intro อ๋อมันก็จะเป็นภาพถ่ายเกี่ยวกับคำว่า intro อาจจะเป็นมุมมองที่ต่างกันไป
อ่าใช่
อู้นี่เป็นคนคิดลึกมากนะมีปรัชญามาก นะครับการ์ตูนเกี่ยวกับ intro เออเอ้ยเฮ้ยเออดีว่ะมีเพลงมีอะไรเออดี
ตกลงดีจริงหรือเปล่า
ดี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 เดี๋ยวรออ่านเดือนหน้า มีเรื่องสั้นด้วย หมายความว่านี่ก็จะเป็นจบในเล่มใช่ไหมเนี่ย
จบในเล่มจบในเล่ม
อ๋ออ่านแล้ว
พอเล่มหน้าก็เป็นคำอื่น
อ๋อเป็นอีกคำหนึ่งไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ
เปลี่ยนคำเรื่อยๆเล่มแรกเล่มที่จะออกมาเนี่ย เสร็จยัง
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วมีอะไรแบบน่าสนใจไหม แบบเด่นๆสักเรื่อง สักเรื่องหนึ่งมีไหมสัก
น่าสนใจเลยคือ
เออ
คำนั้นน่ะมันจะมีพวก เซเลบหรือคนที่
เซเลบใหม่เดี๋ยวก็เศษเล็บมาอีก เซเลบอ๋อจะมาพูดถึงด้วย
อ่าใช่
มีปัญญาไหม อ้าวอ่านแล้วได้อะไรครับอ่านแล้วได้อะไร
มี ก็ได้มุมมองของคำคำนั้นบางทีมันอาจจะกลายเป็นแรงผลักดันหรืออะไรก็ตามแต่
โอ้ยปรัชญาอีกแล้ว ฟังกันไม่รู้เรื่อง มุมมองใหม่ๆจากคนทั่วโลกเรียกว่าอ่านเล่มเล่มหนึ่งมันจะได้หลายแตกต่างหลายมุมมองอันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งของนิตยสารออนไลน์เพราะว่านิตยสารออนไลน์ก็มีการแข่งขันกันสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างๆออนไลน์ นี่ก็เป็นหนึ่งทางเลือกนะเป็นปรัชญาใช่ไหมเป็นมุมมองหลายๆมุมมองเกี่ยวกับคำคำหนึ่งแล้วคำคำหนึ่งอย่างที่บอกว่า intro คนก็มองหลายแบบแน่นอนแล้วก็ การเริ่มต้นเนี่ยถ้าเราไม่มีการเริ่มต้นที่ดีนะครับ จุดจบของเราคงไม่ดีเช่นแน่นอนนะซินเขาก็เริ่มต้นมาดี เขาคงจบอย่างดี นะครับแต่ยังไม่จบนะครับก็จะจบอีกนานๆกว่าจะจบ
มันยังไม่เริ่มอ่ะ
มันยังไม่เริ่มเลยใช่ไหมเนี่ย เล่มหนึ่ง Intro into your life แปลว่าอะไรวะ แปลว่าอะไร เฮ้ยช่วยกูหน่อยแปลไม่เป็น
ก็แปลสิ
แปลอะไรอ่ะ
ก็เหมือนว่า เริ่มต้น
อ๋อเพราะว่าเล่มแรกนี่ก็คือเล่มแรกมันคือจุดเริ่มต้นของซินเหมือนกัน
อ่าใช่ ใช่
มันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของใครกันหลายๆคนที่มาอ่านอาจจะได้มุมมองต่างๆกันไปใช่ไหม
อ่าฮะใช่
ปรัชญาเหลือเกิน โอ้นี่ครบยังหมดยัง
ใช่แล้ว
ใกล้แล้วใช่ไหม ดี ยืนเมื่อย zincreative.com
อ่านแล้วจะเข้าใจกันหรือเปล่า
สรุปหน่อยดิ ฟังไม่รู้ <laughs> zincreative.com เปิดเว็บมา ตอนนี้มันก็ปรับปรุงอยู่ แต่เดือนหน้าเนี่ยจะออกเล่มหนึ่ง พอออกเล่มหนึ่งเสร็จ มันเป็นอะไรแฟลชเหรอ
ประมาณอ่าใช่ใช่
แฟลชใช่ไหมอ๋อ แฟลช อ้าว iPhone อ่านไง
ไม่รู้ดิ
อ้าว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ